สวยๆเลยเนาะดู สวยจริงๆ สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะขยันเที่ยวบอนสีค่ะคุณผู้ชมหรือขยันเที่ยว Channel นั่นเองนะคะมาเจอกับหนูชื่อพลอยนะคะทำ YouTube มาปีกว่าเพิ่งจะบอกชื่อนี่แหละค่ะชื่อพลอยนะคะคุณผู้ชมนี่วันนี้หนูมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันกันอีกแล้วแต่ล็อตนี้มีไม่เยอะนะคะคุณผู้ชมมีไม่มากแต่อยากแบ่งปันมาดูกันค่ะมีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ มาต่อต้นแรกกันเลยมาดูต้นแรกกันเลยนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ยฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะเศรษฐีสุพรรณเนี่ยเป็นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมนะคะเนี่ยก็สมชื่อเขาแหละว่าเศรษฐีสุพรรณเขาสวยจริงค่ะอันนี้ฟอร์มใหญ่มากต้นนี้หนูแบ่งปันนะคะคุณผู้ชมค่ะอันเนี้ยหนูแบ่งปันอันเนี้ย450พร้อมส่งเลยนะคะอันนี้ส่งแบบตะกร้านะคะคุณผู้ชมใครอยากได้ก็ทักมาหาหนูนะ0899212579นะคะเนี่ย เศรษฐีสุพรรณต้นนี้450พร้อมส่งส่งแบบตะกร้านะคะส่งใส่ตะกร้าคือเศรษฐีสุพรรณเนี่ยหนูเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะมีต้นนี้ กับต้นนี้นะคะ เนี่ย ต้นนี้ก็250นะคะ5ใบนะคะคุณผู้ชมนี่กำลังกัดสีแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้250พร้อมส่งอันนี้450พร้อมส่งนะคะทำไมราคามันต่างกันเพราะว่า เขากัดสีแล้วแล้วฟอร์มเขาใหญ่นะคะคุณผู้ชม1 2 3 4อันนี้6ใบนะคะเนี่ยฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่6ใบให้ดูแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เขาพร้อมสวยแล้วแล้วหนูก็ส่งแบบตะกร้านะอันนี้450พร้อมส่งเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้250พร้อมส่งนะคะเนี่ยอันนี้เขาก็จะเป็น5ใบนะคะแต่เขาก็เริ่มจะกัดสีแล้วนะคะเหลือ2ต้นสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เริ่มจะกัดสีแล้ว บอนสีชื่อดีมีความหมายนะคะที่น่าสะสมอีกต้นหนึ่งเลยนะอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเศรษฐีสุพรรณนะคะเนี่ย สวยมากอันนี้450พร้อมส่งค่ะคุณผู้ชมแล้วมาต่อด้วยต้นนี้นะคะคุณผู้ชมคะอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าวังนะคะเนี่ยลูกของเจ้าวังนะคะลูกของเจ้าวังหน้าของเขาก็จะเปรอะแบบนี้เป็นบอนสีเปรอะนะคะคุณผู้ชมเนี่ยความสวยของเขาก็จะสวยไม่ซ้ำใครอันเนี้ยความสวยของเขาดูดิ มันจะสวยไม่ซ้ำกันเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมฟอร์มใหญ่แล้วนะสูงเกือบคืบนะ5ใบ 6ใบนะคะเนี่ย5-6ใบนะคะคุณผู้ชมดูอันนี้205อันนี้200พร้อมส่งเด้อนี่สวยๆเลยค่ะลูกเจ้าวังหนูมีไม่มากแล้วนะลูกเจ้าวังนี่เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะคะรอบนี้นะคะคุณผู้ชมสวยเลยดูดิ เวลาเขาโตมาเขาจะใหญ่ใบจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะแล้วเขาจะกัดสีได้มากกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชมลูกเจ้าวังความสวยของเขาก็จะประมาณนี้เลยความหมายของเขาก็หมายถึงว่า เจ้าวังเนี่ยหมายถึงว่าเจ้าของ ทรัพย์สินเจ้าของคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยเขาถึงว่าเป็นเจ้าวังนะคะคุณผู้ชม นี่สวยๆแบบนี้เลยสวยเนาะ ดู แล้วก็มาต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ลูกของเจ้าวังเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาจะสวยไม่เหมือนกันนะอันนี้เขาจะออกสีชมพูหวานนะหน้าเปรอะๆหวานๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้200พร้อมส่งเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมลูกเจ้าวังเหมือนกันนะคะรอบนี้หนูมีมา4ต้นนะคะคุณผู้ชมลูกเจ้าวังหนูมีมา4ต้นหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เขาก็จะสวยๆประมาณนี้เลยดูสวยมากนี่ใครอยากได้หน้าเปรอะๆชมพูชมพูแบบนี้แนะนำเลยนะคะคุณผู้ชม ลูกเจ้าวังค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ลูกเจ้าวังเหมือนกันอันนี้ฟอร์มใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชม1
ค่ะ
6ใบ7ใบ7ใบกับอีก1หลอดนะคะอันนี้หนูขายอยู่ที่250นะอันนี้เขาสูงเกือบ2คืบนะคะคุณผู้ชมฟอร์มเขาใหญ่แล้วถ้าเอาไปใส่กระถาง6นิ้วนี่คือพร้อมสวยได้แล้วนะคะ พร้อมสวยได้แล้วเพราะว่าไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรเขาแล้วแล้วฟอร์มเขาใหญ่มาก นี่ให้ดูฟอร์มเขาก่อนนี่ฟอร์มเขาใหญ่มากนะเอาไปเปลี่ยนเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะพร้อมสวยแล้วค่ะคุณผู้ชมดูอันนี้หนูใส่4นิ้วไว้อยู่นะการขนส่งก็จะได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม นี่เขาก็จะสีเปรอะๆแบบนี้เลยมันเป็นบอนที่แบบ เจ้าวังเนี่ยชื่อดีมีความหมายนะคะคนไหนได้ไปครอบครองก็มันเป็นสิริมงคลสำหรับคนนั้นนะคะคุณผู้ชมนี่เขาเรียกว่าเจ้าวังสวยๆแบบนี้เลยฟอร์มใหญ่แล้วนะคะอันนี้250พร้อมส่งนะคะเจ้าวังเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคะ
อันนี้ลูก
นี่ ผสมกับอะไรนะหนูจำไม่ได้ละอะไรว่า หนูจำไม่ได้ละ นี่ ดูความสวยของเขาคือเขาด่างค่ะคุณผู้ชมคะลูกไม้เนี่ยถ้าเขาด่างเนี่ยนะมันจะสวยมากคุณผู้ชมดูดิ ความสวยของเขาแล้วเขากัดเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมเม็ดเล็กๆเล็กๆสีชมพูแบบนี้เลยดูดิ แต่ละใบสวยมากค่ะคุณผู้ชมดูอันนี้หนูชอบตรงที่มันด่างนะคะอันนี้200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชม นี่เวลาเขาโตเต็มที่มาเขาก็จะกัดสีเป็นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ อันนี้คือใบเขาแก่เต็มที่แล้วนะคะก็จะกัดสีเป็นแบบนี้เลยเขาเป็นบอนใบกลมนะคะ ลูกเจ้าวังเป็นบอนใบกลมผสมกับอะไรนะหนูก็จำไม่ได้ นี่ความสวยของเขาคือเขาด่างค่ะคุณผู้ชมคะ นี่200พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมอันนี้สวยมากใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะสีของเขาจัดจ้านประมาณนี้เลย นี่สนใจก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะคุณผู้ชม นี่ มาต่อด้วยต้นนี้เลย อันนี้ลูกของราชาวดีกับเจ้าวังนะคะ คุณผู้ชม สวยมากฟอร์มเขาอันนี้220พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมคะ นี่220พร้อมส่ง มันก็จะสวยประมาณนี้เลยคุณผู้ชมดู เวลาเขากัดสีมาเต็มที่ก็จะเป็นชมพูขาวแบบนี้ อันนี้เป็นพืชเป็นบอนใบกลมนะคะ ตอนนี้ตลาดบอนสี ถ้าเป็นบอนใบกลมแบบนี้คนเขาจะเล่นกันเยอะนะคะ คุณผู้ชม เพราะบอนใบกลมเนี่ยมันเป็นบอนที่แข็งแรงนะ ใบเขาสวยก้านเขาแข็งแรง อันนี้ราชาวดีกับเจ้าวังนะคะ ผสมกันออกมาเป็นต้นนี้ แต่สีเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะดูก่อนไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าใครได้ต้นนี้ไปนะเนี่ย สวยงามค่ะ แล้วก็มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง นี่อันนี้ก็ราชาวดีกับเจ้าวังผสมกันเหมือนกัน อันนี้200พร้อมส่งนะคะเนี่ย นี่ดูดิเขาแทงหลอดออกมาดูดิ นี่สวยมากค่ะต้นนี้ชมพูหวานแหววเลยดูแต่ละใบของเขาคุณผู้ชมคะมันจะสวยไม่ซ้ำกันเลยเนาะ อันนี้200พร้อมส่งนะราชาวดีกับเจ้าวังผสมกันนะคะเขาจะต้นเล็กกว่าต้นนั้นนิดนึงนะ ต้นนี้220พร้อมส่งนะคะ ต้นนี้200พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมนี่สวยๆเลย มาดูความสวยอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ธาตุบางแก้วกับเจ้าวังผสมกันออกมาเป็นต้นนี้นะคะ คุณผู้ชม อันนี้เขาเป็นบอนใบกลมนะน่าเล่นมากๆเลยค่ะดูดิความสวยของเขาและใบของเขาเนี่ยมันจะฝังเป็นหยักๆๆๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูความสวยของเขา นี่มันจะไม่เรียบนะ มันจะฝังเป็นหยักๆๆๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูดิแล้วก็สวยจริงดูแทงหลอดมาอีกหลอดแล้วดู โอ้สวยจริงค่ะคุณผู้ชมขาดู นี่ลูกธาตุบางแก้วกับลูกเจ้าวังผสมกันนะคะ ออกมาเป็นต้นนี้เลย อันนี้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลย เพราะว่ามันเป็นบอนสี ใบกลมนะคะ แล้วก็สีสันเขาจัดจ้านประมาณนี้เลย อันนี้200พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม นี่อยากได้ก็โทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชม อีกต้นหนึ่งมาดูนะ คุณผู้ชมเนี่ยเขาเรียกว่าลูกของมนต์สวรรค์ แต่ว่าเขาจะออกตรงหัวใบเขาจะออกเป็นด่างๆแบบนี้เลยนะ ความสวยของเขาคุณผู้ชมดูดิ หัวใบเขาจะออกเป็นด่างๆแบบนี้ อนาคตเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะด่างหรือเปล่า แต่น่าจะด่างนะหนูมองแล้วนะนี่ใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลย อันนี้220พร้อมส่งนะคะ เพราะว่าฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะ นี่ 4-5 ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ชม220พร้อมส่งนะคะ เนี่ย เขาเรียกว่าลูกของมนต์สวรรค์นะคะ คุณผู้ชม สวยงามเนาะ ใครที่อยากได้บอนสีแบบนี้นะเนี่ยคนไหนได้ไปเนี่ยลุ้นด่างนะ ถ้าด่างเนี่ยมันจะแพงยิ่งกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชมบอนสีเนี่ยเขาส่วนมากเขาก็จะเลี้ยงลุ้นด่างกันทั้งนั้นเลยดิฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู สวยงามค่ะเนี่ย220พร้อมส่งนะคะ มาดูบอนสีต้นนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าเมืองสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมคะ นี่ เขาเรียกว่าเมืองสุรินทร์อันนี้เป็นบอนที่บอนก้านไม่ยาวนะก้านไม่สูงนะแต่ว่าฟอร์มเขาเวลาเขาโตเต็มที่มาฟอร์มเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่เป็นบอนที่ไอใบเตี้ยนะใครที่ชอบที่บอนใบเตี้ยๆนะก้านเตี้ยเตี้ยนะคะคุณผู้ชมนี่แนะนำเลยอันนี้เขาเรียกว่าเมืองสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมนี่คนไหนอยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะเนี่ยแนะนำเลยต้นนี้นะคะอันนี้นะคะอันเนี้ย350พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมเพราะว่า มันหายากนะคะหนูได้มา2ต้นนะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็เป็นบอนที่แบบชื่อดีมีความหมายด้วยนะแล้วสีของเขาเขาจะเป็นบอนใบกลมแบบนี้แล้วกัดสีแบบนี้ก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะเป็นบอนที่หายากอีกต้นหนึ่งเหมือนกันและรับมันเปรียบเสมือนว่าเป็นตับจังหวัดนะคะคุณผู้ชม เป็นตับจังหวัดสุรินทร์อะไรแบบนี้มันก็เลยจะราคาสูงนิดนึงอันนี้350พร้อมส่งฟอร์มเขาใหญ่แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ฟอร์มเขาใหญ่แล้วฟอร์มเขาจะสวยๆประมาณนี้เลยก้านกระดูกของเขาใครได้ไว้ไม่ผิดหวังเลยคนจังหวัดสุรินทร์แนะนำเลยนะคะอันนี้เป็นตับของจังหวัดนะคะเขาเรียกว่าเมืองสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมสวยงามค่ะ350พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะต้นแม่ของเขาถ้าโตเต็มที่มาจะสวยแบบนี้เลยนะคะเมืองสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมหนูให้ดูชัดๆเลยอันนี้ต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชมดูความสวยของเขาก้านกระดูกของเขาจะเป็นสีขาวและจะเป็นจุดลายๆแบบนี้เลยอันนี้ต้นแม่ของเขานะคะคุณผู้ชม นี่อันนี้คือต้นลูกของเขานะคะเนี่ยความสวยงามของเขาก็จะประมาณนี้เลยอันนี้350พร้อมส่งนะคะคุณผู้ชมสวยงามดูดิ เร็วๆเด้อพลาดแล้วพลาดเลยเด้อเหลืออยู่2ต้นเด้อคุณผู้ชม นี่มีอยู่2ต้นนะคะคุณผู้ชมดูอันนี้ก็สวยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเมืองสุรินทร์นะคะคุณผู้ชมคะเวลาเขากัดสีก็จะประมาณนี้เลย นี่มีอยู่2ต้นนะต้นละ350นะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณผู้ชม มาต่อด้วยต้นนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยความสวยงามของเขาอันนี้เขาเรียกว่านกน้อยนำโชคนะคะคุณผู้ชมคะนี่บอนสีนกน้อยนำโชคนะคะคุณผู้ชมมันก็จะสวยประมาณนี้เลยอันนี้ชื่อดีมีความหมายนะคะคุณผู้ชมคะเขาเรียกว่านกน้อยนำโชค ถ้าลมมานะคุณผู้ชมใบเขาจะกระพือแบบเนี้ยมันเหมือนปีกนกบินนะคะคุณผู้ชมความสวยของเขานี่ดูดิอันนี้หนูเอามาแบ่งปันนะหนูมีอยู่2ต้นนะหนูมีอยู่2ต้นหนูเอามาแบ่งปันเวลาเขาแทงยอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะนี่ความสวยงามของเขาดิเวลาเขาโตมาเต็มที่เขาจะเป็นแบบนี้เลยมันเหมือนเป็นปีกนกเลยค่ะคุณผู้ชมเวลาลมพัดมานะเขาจะบินแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมนี่มันสวยมากแล้วมันหายากค่ะคุณผู้ชมหนูก็เพิ่งจะเคยได้ยินได้เห็นมานี่แหละ นี่ หนูเอามาแบ่งปันนะคะ คุณผู้ชม อันนี้200พร้อมส่งนะคะเขาเรียกว่านกน้อยนำโชค5ใบพร้อมส่งนะคะ เนี่ย200นะคะ5ใบ200พร้อมส่ง นี่ แล้วเขาแทงหลอดมาอีกหลอดนึงแล้วนะคะ คุณผู้ชม5ใบกับอีก1หลอดนะ ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยคุณผู้ชมความสวยของเขาดู เขาเป็นบอนที่ชื่อดีมีความหมายแล้วก็หายากด้วยนะคะ นกน้อยนำโชคหมายถึงนำแต่สิ่งดีๆมาสู่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณผู้ชมความหมายของเขาคือบอนสีของขยันเที่ยวชาแนลเนี่ยส่วนมากถ้าหนูเล่นนะหนูจะเล่นบอนที่ชื่อดีมีความหมายแล้วก็ชื่อเป็นมงคลนะคะ คุณผู้ชมนี่ สนใจโทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะเนี่ย สวยๆเลยจ้า อันเนี้ยหนุมานข้าวเฝ้า2ใบกับอีก1หลอดนะคะ อันนี้ขาย150พร้อมส่งนะ เท่ากับว่าต้นนี้100ค่าส่ง50 บาทนะคะ คุณผู้ชม นี่ ก็สวยๆประมาณนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าหนุมานข้าวเฝ้านะ นี่อีกหลอดหนึ่งแทงมาแดงแจ๋เลยค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม2ใบก็อีก1หลอดนะ อันนี้150พร้อมส่งนะเขาก็สวยๆประมาณนี้เลย แต่เขามีลูกนะ แต่หนูไม่รู้ว่าลูกของอะไรนะติดมาด้วยเนี่ยนะ นี่ มีลูกนะ แต่ไม่รู้ว่าลูกอะไรติดมาด้วย แต่หนูไม่เอาออกนะหนูจะให้คุณผู้ชมไปนะ คนไหนได้ก็คือเอาไปลุ้นเอาว่ามันคืออะไร ไม่แน่ใจว่ามันคือผ่าพร้อมกันมันจะมีหลายต้น มันจะมีชายชน มันจะมีเมี่ยงมงคล มันจะมีหลายต้นค่ะ คุณผู้ชมเขาติดมาด้วยนี่ไม่รู้ว่าอะไรนะเนี่ย แต่หนูไม่เอาออกนะ เอาให้คุณผู้ชมไปลุ้นเอานะว่าเขาลูกของอะไรนะ นี่ เป็นบอน นี่เห็นไหม เป็นลูกของบอนสีแต่มองแล้วน่าจะเป็นของชายชนหรือเปล่าคุณผู้ชม นี่เนาะ ดูสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมนี่งามงามดู มาต่อด้วยต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะ อันนี้เขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดินะคะ คุณผู้ชมเนี่ย เจ้าจักรพรรดิอันนี้ให้ดูต้นแม่ของเขาก่อนนะเนี่ยต้นแม่ของเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยเขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดินะ เวลาเขาโตเต็มที่เขาจะสวยมากคุณผู้ชมดูดิ ด่างอีกต่างหากนะคะ คุณผู้ชมดู อันนี้เจ้าจักรพรรดิสวยจริงค่ะ คุณผู้ชมขาดู ฟอร์มใหญ่ๆเลย นี่ดูดิ ฟอร์มใหญ่ๆเลย อันนี้หนูมีลูกเขาแบ่งปันนะมีอยู่ต้นเดียวนะคะ เนี่ย อันเนี้ย170พร้อมส่งนะคะ สูงประมาณเกือบ2 คืบกระถาง5 นิ้วนะคะ4 ใบนะ นี่ แต่ใบนี้เขากัดสีแล้วนะคะ คุณผู้ชมนี่ เขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดิเวลาเขากัดสีเต็มที่มาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยหนูเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ อันเนี้ย170พร้อมส่งนะคะ คุณผู้ชมกระถาง6 นิ้วนะ เวลาเขากัดสีมาเขาก็จะสวยประมาณนี้เลยเขาเรียกว่าเจ้าจักรพรรดินะเหลือต้นเดียวสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมนี่ กำลังสวยๆเลย4 ใบนะคะ คุณผู้ชม นี่ใครอยากได้ก็โทรมาหาหนูนะนี่แม่เขาสวยๆประมาณนี้เลยคุณผู้ชมค่ะดู สวยมากอันนี้ <laughs> นี่ อยากได้โทรมาหาหนูนะคะ คุณผู้ชมขานี่170พร้อมส่งเจ้าจักรพรรดิค่ะดู
สวยๆเลย
หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้ว ถ้าอยากได้นะคะ คุณผู้ชมโทรมาหาหนูนะ 0899212579 นะคะ คุณผู้ชม หรืออยากจะดูบอนสีนะคะ ก็เข้าไปในเพจขยันเที่ยวชาแนลเหมือนกันนะคะ ก็จะมีอัปเดตบอนสีใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆเลยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูแล้วก็จะได้ชมบอนสีใหม่ๆของหนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คุณผู้ชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า